สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องเลาะเป็นเลาะแชแนวนะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมันนีผมพาพี่น้องมาลงมเลาะทังอำเภอตะลกการพรืชผลนะครับกลับมาที่อุทัยฟ้ามอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่านะครับวับงอสองสามคลิปที่ผ่านมาเนาะผมพาพี่น้องมาเลาะทางอุทัยฟ้ามนะครับของเฮียสันแล้วก็เฮียสันบอกว่ามีงัวจะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกร นะครับเอาไปพัฒนาต่อเนาะนะครับมีสามโค้มน้ำกันนะครับแล้วก็มีพี่น้องทั้งตานสุมแล้วก็พี่น้องทั้งสารค้ามนะครับเพื่อนบอกว่าอันมาเบิงโค้งที่สองให้เบิงใหม่ในหน้าเพื่อนว่ามันอยู่ในคอ,อกนะครับมันอยู่ในคอ,อกมันมเห็นรูปง่วบประชัดปันไดเพื่อนว่าเนาะนะครับออกมาแล้วมันกะบ,บ่จ่อยเด้ละพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับนี่โค้มนี่นะครับนี่ พอดีอยู่กับคนดูแลฟาร์มพอดีเลยสวัสดีครับไอ้าดียสวัสดีครับผมสวัสดีครับเคยคุยกันแล้วคลิปนึงแต่โดนแล้วเนาะครับผมชื่ออย่างเงี้ยผมชื่อตอกครับผมชื่อตอก่ะครับผมโหไอตอกเนาะดูแลง่วให้เฮี้ยสันรมือนันมาถ่ายนั่นงวมันอยู่ในคอกมันเห็นบอชัดนะครับพี่น้องเข้ากันเลยบอกว่ามาถ่ายโค้มที่สองนั่นนะโค้มที่สองก็คือโค้มนี่นะครับนี่นี่เป็นลูกซี่ไหว้ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับสูงประมาณ135บวกถึง140นะครับพี่น้องนะครับเป็นงัว่าลูกโตที่3แล้วนะครับนี่ลูกกะเป็นตัวผู้นะครับโดยเฉพาะลูกนะครับหลายคนบอกว่าอยากเห็นลูกมันคักชัดๆัดนะครับคือคลิปผมทามบอกไปแล้วนะครับว่าลูกชายเธอนะเป็นลูกออกฟอร์ด604ทับ4นะครับนี่ แต่ว่าแม่เธอเนี่ยนะครับเป็นลูกซี่วัย096นะครับเป็นง่วลูกสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับซึ่งเฮียสันเพิ่นบอกขายไว้ส0 0 0 0ื่นนิดๆยังต่อร้องได้นะครับพี่น้องนะครับก็มีหลายคนสนใจนะทักเข้ามานะครับโท่มาคุยกับผมนะครับโดยเฉพาะทั้งตามสุ่มนะครับบอกว่าไปถ่ายให้เบิ่งใหม่ในหน้าโค้มนี้นะครับนี่มันนี่มีโอกาสเดินทางมาทั้งตลาดการพืชผล ก็เลยแวะมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือโตแม่นะครับเป็นลูกซี่ไหว้ศูนย์เกาหกนะครับนี่เขาก็จอกลอกแนวนี่แหละพี่น,อน้องนี่เขาเพิ่นขึ้นเ็ดแต่น้อยแมนบอไอตอกแต่ว่าก็ยังลอยขึ้นมาอยู่แมนบันน้แต่ข้างนึงรุดเนาะนข้างนึงรุดนีน่อันนั้นมันคือประมาณ้างนึงมันรุดน่ะเขาแต่กระบอกเป็นหยังพี่น้องนะครับนี่มาถ่ายให้เบิง วัดกับไอต้ตอกเมื่อกี้ไอ,กไอ้ตอกสูงร้อยหกสิบเมตรปะไม่นครับผมง่วงมันก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบเนาะครับมันอยู่ข้างไอต้ตอกเนี่ยความสูงอยู่ข้างไอต้ตอกพอดีนะครับนี่โตนี่นะครับลูกซี่ว่ศูนย์เก้าหกลูกโตที่สามนะครับแต่ว่าลูกเนี่ยเป็นตัวถึกเบิดเลยเนี่ยสันมาสามโตเป็นตัวถึกเบิดเลยนะครับรวมไปถึงตัวนี้นะครับนี่นี่คือตัวลูกนะครับพี่น้องลูกออกฟอร์ดนะครับ 604ทับ4นะครับนี่ลูกแดงดีเลือเกินไอตอกเนาะครับผมงามหนังหนานะครับนี่นกระดูกดีนะครับเบิง้งเบิ้งกระดูกนี่ลูกออกฟอร์ดนะครับออกฟอร์ด604ทับ4นะครับนี่เป็นน้ำเชื้อนอกนะครับกับเชี่ยสันบอกว่าเฉพาะน้ำเชื่อมันก็หลอดละห่าพันละเดซแล้วซื้อแต่น้ำเชื่อนอกไว้นะครับนี่คือตัวลูกมันลูกมันนี่สามารถอ่ เฮ็ดเป็นพราะพันธุ์คุ้มฝูงเด้เลยนะครับพี่น้องนะครับเนี่ยสันบอกว่าสามหมื่นนิดๆนะครับต่อร่องใดนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับนี่นี่แม่มันแม่มันก็เชื่องดีเนาะครับเแม่มันกเชื่องดีแลวก็สําคัญคือมันบ่จจอยน้่พี่น้องนี่ลูกมันก็สมบูรณ์ดีขนาดเลยนมแม่ดีเนาะน,นี่เนาะครับผมอายุหลายปีไหนหรือไ้ไอตอกตัวนี้ผมจำไม่ได้โว้ยมาไางสองเดือนอะไรสองเดือนบ่สองเดือน ผมจะไปเลี้ยงเองมาจักขันบ่มีผู้ใดเอานี่ได้สคุยกับเมียสันนี่แต่ใจจริงก็อยากเล้ยตัวเมียแม่ลูกนั่นนี่ท่านว่ามันยังแพ่ไว้เนาะตัวนั้นเนาะมันจะมีโค้มโคมแรกนะครับที่เป็นลูกตัวเมียเนาะลูกเมื่อกาทันหกเดือนเราบอกตัวนั้นหกเดือนกว่าแล้วเนาะอีโค้มนึงนะครับแต่ว่ามันหาเดือนหกเดือนตัวหนหกเดือนแต่ว่านี่นี่ลูกซี่ว่าศูนย์เก้าหกนะครับพพ่น้องนี่ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกหลอกแบบขักๆเลยเมือนนั่นมันถ่ายในคลองมันก็บ,บอชัดนะครับรูปงว่วบวชัดปันไดนะครับนี่เมื่อนี้ได้ปล่อยออกมาหาเลาะเล่นข้างนอกปูนเบิง่งฝุงงว่ะมีทั้งง่วเลือดรอยนะครับมีทั้งง่วงเอฟผสมผสานปมป,ปนเปกันอยู่นั่นนะครับอันคือแปลงยานะครับนั่นนี่ก็แปลงยาคือกันนะครับนี่ ไม่เห็นไอ้ตอนกำลังตัดยาพอดีเลยเมื่อกี้นี่นะครับนี่กำลังเอาอยาใส่รถเขาเอื้นรถอย่างรถสามล้อบอกเนี่ครับผมมีคน <ลด S 1> บอกว่ารีวิวให้เบิ่งเนี่ยนะเพื่อนเอาไปเฮ็ดเอานะพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์เพ่อนแล้วก็ไปต่อพ่วงเอาแล้วก็มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้พร้อมนะครับสําหรับรถสามล้อขนอยานะครับแต่ว่าตอนนี้พามาเบิ่งลูกออกฟอร์ดนะครับ หกศูนย์สี่ 4, ทับสี่นะครับนี่โอ้คือมันมางามแท้ไอต้ตอกไอ้ตอกไปยืนทั้งพุ่นเหมือนก้าวข้างให้มันเงยข้างขึ้นเหมือนนี่เครื่องมา,ากรักแท้หนังมันลื่งกับงามเนี่ยสีง่ามปอบสีกับงามลึ่นกับงามนี่ง่ามงามง่าม,ามเอาพี่น้องที่ให้ผมมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อนี่ นหนุห่มหูแม่มันก็หูเนาะรึ่งกับง่ามนะครับนี่กระดูกกระใหญ่้ขอขาก็ตรงดีแม่นี่นพอพันก็ไหนกาวะเห็นพอพันในแล้วนี่ขนาดสองเดือนได้นี่พี่น้องนี่นี่คือน,นี่คือตัวลูกเด้อพี่น้องเด้อลูกออกฟอร์ดนะครับหกศูนย์สี่ทับสี่ตัวแม่เป็นลูกสี่ว่ายศูนย์เก้าหกพูนตัวแม่ลงไปกลางแล้วนะครับนี่ แต่ลูกนี่ยังเล่นกับไอ้ตอกอยู่ว่าท่านตามแม่มันไปนี่ขุนยุ่นนะเดี๋ยวเดี๋ยววันนีผู้ใดเอาผมจะไปเลี้ยงมาจากโค้มนี่เหมือนมันคุนดีไหมเอาไปให้ผู้เฒ่าเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมเนาะงัวเนี่ยมันมักพี่มันกิดบนต้เพี่อนอนมันมักพี่บ่เนี่ยงัวนั่งนานก็คืออันแม่นุนนุนนุนแม่นุนแม่ลูกตัวเมียนั่นตัวนั้นจ่อยเนาะลูกมันหีดวร่ำไหลบ่จากนั่น มันพวกินเด้อมีความกินมันวะนี่กับซำค้นนะเจ้ตัวนี้ก็กินคือกันมันคือบ่จ่อยหรือลูกมันมอท่านใหญ่บว่าจักเนาะอยากกินอย่าสดละมั้งนน่นนนะนั่นนะแนมไปแต่หยาสดมาพี่ที่อยาง่ายตัวมกพี่มันไหวตอกนี่เขามาเบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่งแม่กับลูกพี่น้องู้ไดที่ทักผมมาเนอะู้ไดที่โทร่วมานะครับบอกว่ามาถ่ายให้เบิ่งอีกเนี่ยนะราคานั่น เพื่อนลดได้หลายปันไดก็โทษคุยกับเฮียสันเอาผมโมเมนต์จะของว่าผมตัดสินใจให้บัวได้นะครับบัวใดอยากได้กระโทษไปคุยกับเฮียสันเอาเด้อเพื่อนบอกไว 30, 000, ส 30, tranquil, ้สามหมื่นนิดๆนะครับนี่กสีเม่นสามหมื่นเอสสามหมื่นสองนี่ประจักนี่พี่น้องนีงน่โคมนี่แม่ลูกนะครับนี่เบิ่งเท่ะง่วนว่าจ่อยด้ง่วนสมบูรณ์ดีอันลูกนี่ก็อยากมาเล่นน้ำคักนี่พอถึงสามหมื่นห้าได้แล้ววะสามหมื่นห้าต่อรองได้ ถ้ามันหาซื้อด่นแล้วงูอันนี้มันเดี่ยงดีเดี่ยงง่ายมันให้ดูดีเลือดบลามันมันสูงนำ้ำนี่มาถ่ายให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อต่อรองเอาโลดนะครับนี่เอาโค้งเอาเฟมประมาณนี้แหละผมมักเฟมประมาณนี้งูอันนั่นนะแม่มันเอาไปใส่ลูกสติงเล่เออกมากคือสิเป็นตาหาขนาดเลยคือสิง,งามขนาดเลยนะครับแม่มัน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากได้คันบ่มีผู้ใดเอาผมตจ็งสี่เอานะครับผมเอาคักละคู่นี้คันยังอยู่แต่ว่าก็มีเอฟซีหลายคนบอกว่ามาถ่ายให้เบิ่งอีกแน่่นว่มมาราคามันผมก็สิบเด้ออยู่ประมาณสามสิบเอสามสิบสองนี่นะครับเราขายคักนะครับนี่เอานี่นะครับลูกซีบายศูนย์เก้าหกนะครับสูงประมาณร้อยสาม 15บนะครับบวกมัว <c oughs> ลูก3นะครับลูกนี้ได้ตัวผู้ทั้ง3าตัวเลยนะครับ <c oughs> เป็นเฟมกลางนะครับพี่น้อง <c oughs> แต่ว่าล้ำตัวดีขนาดเลยนะครับนี่คือลูกนะครับลูกออกฟอร์ พรเอานะครับพี่น้องพูดถึงนะครับราคาต่อรองกับเฮียสันเอาอาผมมาเก็บงานให้แล้วพี่น้องนะครับพอดีผ่านมาทางทการพืชผลพอดีนะครับนี้ก็เลยมาเก็บงานให้ตามคำขอของหลายๆท่านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับยินดีที่ได้รับใช้นะครับเอฟซีสุกทันนะครับพอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ